ท่านผู้ชมมื้อนี้เราก็สิลองมาสัมผัสกับวิถีชีวิตพี่น้องของพี่น้องชาวชนเผ่าชนเผ่าหยังได้ลืมนะน้อง ชนเผ่าตะเลียงเนาะ น้องอ้ายขอถามแหน่ แม่ว่าพวกน้องเคยย่างแบบนี้ ขึ้นค่อยช่างนี่ก็ธรรมดาบ่ ตอนนี้แบบว่ากำลังย่างขึ้นค่อยพี่น้อง เพื่อเดินทางกลับบ้านเนาะ มาเด้อทุกคนกินข้าวเด้อนำน้องๆนี่หลังจากเฮาเสียหญ้าแล้วเนาะ กับสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเบาเล่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ท่านผู้ชมเบาเล่สิลองไปติดตามวิถีชีวิตของน้องๆพี่น้องตามชนบท ทางบ้านดักเสียงเมืองดักจึงนะพี่น้องยินเขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิไป ให้ไปสวนนะพี่น้องเบาเล่ก็สิลองไปติดตามว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังแหน่นะให้ในสวนแล้วก็สิพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศการเดินทางเนาะท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเลยเป็นจังได๋แหน่เนาะ จะได้ต้นไม้ล้ม ยังใกล้บ่ให้เนาะ
มันบ่ไกล
ประมาณ
ฮอดอ่ะ
ได้อันนั้นได้บ่ลักหนึ่งได้บ่
บ่ดีบ่
แม่น
สิได้อยู่นะ
ประมาณลักหนึ่งเนาะ
ยังอีกหลักนึง
ต้นไม้ล้มพี่น้องสิได้ตัดก่อน ยังสิไปได้โอ้ ยากท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็ตัดไม้ไปที่อำห้อยแล้วเนาะท่านผู้ชมกำลังสิเดินทางต่อพี่น้องไป สู้ๆเนาะ มื้อนี้น้องน้องสิไปเสียหญ้ายังมื้อนี้ ฮะ
กาแฟ
หญ้าสวนกาแฟ โอ้ยังใกล้เติบบ่แต่นี่เนาะ ประมาณจักลัก ประมาณลักหนึ่งนี่บ่ อืมน้องยังเฮียนบ่ เฮียนเนาะห้องยังเนาะไอ้ทามเนี่ย มสี่ โอ้นี่พี่น้องเพิ่นกำลัง เฮาก็สิไปเบิ่งเนาะน้องสิพาไปเสียหญ้าพี่น้องหญ้า หญ้าอีสักล่ะหญ้าสวนกาแฟเนาะ ได้ย่างไปพี่น้องรถตอกๆก็ จอดไว้อยู่หั่นเนาะต้องย่างไปอีกพี่น้อง ตามป่าเลย น้องบ่ย้านโจรบ่ พี่น้องนี่เป็นเส้นทางเนาะ การเดินทางพี่น้องโอ้ย เพื่อสิย่างไปฮอดสวนของน้องเนาะบ่อนที่เราจอดรถตอกๆแล้ว ก็ยังสิได้ย่างเข้าป่าอีกนี่พี่น้อง เป็นป่าก็จะย่างมาเนาะ ป่าลึกพี่น้อง อยู่ทั้งภูเลยนะนี่ มากับทีมงาน เพื่อมาถ่ายทำ วิถีชีวิต ตามชนบทนี่แหละพี่น้องให้เบิ่ง ถ้าทุกคนได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืม ฝากกดติดตามพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ไม่ให้ขำโฆษณาเนาะซองเบาเลย
ฝากติดตามให้ผมด้วยนะครับ
นี่ ฝากติดตามซองน้องในซองหยัง
ที่ชีวิตชนบทลาวเนาะ
วิถีชีวิตชนบทลาวพี่น้อง ฝากไปติดตามซองน้องใหม่เนี่ยเนาะ เอากันย่างมากกับเมื่อยพี่น้องเอ้ย ก็เพื่อ เอฟซี
เมื่อยบ่ผู้สาว
เนาะ ผู้สาวพักผ่อนก่อน
ผู้สาวบ่ท่าเด้อ
ต้นไม้ก็อู้คักพี่น้อง ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ เย็น แต่ว่าขึ้นคอยมันเมื่อยเนาะ แกละบ่น้องแกละบ่ โยกแกละ ภาษาชนเผ่าตะเลียงพี่น้อง แกละ แปลว่าเมื่อยเนาะ ภาษาลาวว่าเมื่อย ภาษาไทยว่าเหนื่อย ภาษาชนเผ่าตะเลียงทาง ภาคใต้สปปลาวสิว่าแกละ
เมื่อยอะ
เมื่อยอยู่บ่ทีมงาน
เมื่อย
สบายดีฮอดให้เขาแล้วเนาะ ฮอดให้แล้วเนาะฮอดสวนแล้วเนาะน้องที่เสียยาอยู่ไสนี่
ที่ลุง
โอ้อันนั้นอ้ายเบิ่งนี่อีหยังอุปกรณ์จกเนาะภาษาบ้านน้องคือเอิ้นจังได๋ตัวนี้
จกคือกัน
จกคือกัน
เจียง
อ๋อฮะ
เจียง
เจียง อ๋อไปท่านผู้ชม ไปเบิ่ง น้องพามาเสียยามื้อนี้ยาสวนกาแฟพุ่นแหละอยู่ลุ่มๆพุ่นแหละน้องว่า ก็จะดุพี่น้องย่างกับเมื่อยอู้เมื่อยเนาะน้องเนาะเมื่อยบ่ เมื่อยอีหลี มื้อนี้ มาติดตามวิถีชีวิตผู้สาวพี่น้องทางชนบท ชนเผ่าตะเลียง ทางเมืองดักจึงเนาะก็ย่างไปหลายพี่น้อง ตามที่ เอฟ ซี เห็นในการเดินทาง เพื่อสิมาฮอดสวนก็จ้ะ โอ้นี่ปลูกกล้าเบี้ยกาแฟบ่ เบี้ยของไผอันนี้ โอ้ นี่เขาจะกลายเบี้ยกาแฟอยู่นี่พี่น้อง เป็นบ่อนเพาะพันธุ์เบี้ยกาแฟเนาะเพื่อเอามาปลูก นี่ก็เขาจะปลูกแล้วนี่ กาแฟก็งามนี่แต่ผสมแต่ว่าหญ้ามันจะรกเนาะน้องก็เลยมาเสีย ไปไปเบิ่งนำกัน นี่ก็ฮอดให้เขาเจ้าแล้วเนาะเสียหญ้าเมื่อยบ่ เมื่อยบ่
เอ้ย
โอ้เสียหญ้ากาแฟบ่
แม่
ก็สวนสวนน้องเองบ่เนี่ย
แม่น
โอ้บ่ได้จ้างคนเสียเองเนาะ หึ กาแฟปลูกจักปีแหละถามแหน่กาแฟอันนี้
หากระปุก
ได้จักเดือนแหละประมาณ
สามสี่เดือน
โอ้สามสี่เดือนเนาะ โอ้กาแฟงาม เอาสู้ๆเด้อบ่าว <laughs> เมื่อยเด้อเนาะ เพื่อสิมาฮอดโอ้สิมาฮอดสวนเจ้าใกล้เนาะ นอนบ่หรือหรือว่าเมื่อยอีกตอนแลง เมื่อยเนาะใครอยู่มีรถตอกๆอืมนี่มาเบิ่งทางนี้ผู้สาวเสียหญ้า เสียหญ้าไว้เนาะ
บ่ไปเด้อ
ไว้แล้วสำนี้ เขาซื้อกระเพแพงบ่อยู่แถวบ้านเนี่ย คือปีกายเขาซื้อเท่าใด
กาย
โลหนึ่งประมาณเท่าใดจักพัน สิบพัน
สิบตัวแปดหนึ่ง
โอ้ เอื้อยน้องกันหมดเด้นี่เนาะ อืม ให้บ่อ้ายซอย <laughs> ให้บ่อ้ายเสียหญ้าซอย
สวยดิ ใช่แล้วก็
อืมโอ้ ผู้ผู้สาวนี่เสียหญ้าคักอีหลี เจ้าเฮ็ดสวนก็ตามภูเลยเนาะ ขอถามแหน่อันนั้นน้องเป็นหยัง น้องมาเฮ็ดสวนคือบ่เฮ็ดแบบว่าแถวไกลๆบ้านเป็นหยังจังมาเฮ็ดแถวไกลๆแบบนี้อยากรู้ว่าเป็นแบบว่าคือมาเฮ็ดมันไกลหลาย คันเฮ็ดแถวไกลๆมันเป็นจังไดมันบ่งามบ่หรือมันเป็นแนวใด
ไก่มันบ่งามไก่
โอ้แถวไกลๆนี่บ่งามเนาะ
ไก่มันงาม แม่น
โอ้คิดว่าใกล้บ้านให้งาม แนวนี้มันยากที่เวลาคนนี่คันมันมากนี่ ย่าง ตามที่อ้ายมาเด้เนาะย่างตามนั้นได้แบกเอาเด้เนาะ โอ้ แต่ยุ่งยากแท้พี่น้องพุ่นถ้ากระเพสุมีใหญ่เนาะก็จะต้องแบก แบกขึ้นภูเนาะตามทางเฮามาแล้วก็ ลงภูแล้วก็เข้าป่าตัวนั้นออกไปบ่อนที่จอดรถตอกๆบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อเพื่อสิได้ เมื่อยบ่นางน้อย แกละบ่ ฮะ แกละบ่
จ้ะ
ฮะแกละบ่ โอ้ดุอีหลีพี่น้องขยัน เมื่อยบ่เจ้า ฮะ เมื่อยเนาะ โอ้น้อยๆก็เสียหญ้าพี่น้อง เอาบ่ขนมนี่ จอกบ่ขนมจ้าบ่ มาอยู่จ้าอยู่ยุ่นเด้ เจ้ามาเสียหญ้ากันหลายคนพี่น้องเนาะหลายคนสี่ห้าคนพี่ละ นี่ผู้สาวนี่เด้ ผู้สาวนี่ก็เมื่อยบ่ เมื่อย ให้บ่อายซอยจนอายสิเสียหญ้าซอย ซอยได้บ่ บ่ให้ซอยบ่ ก็ซอยหั่นแหละคันน้องให้ซอย เราเสียหญ้าก็ ไวเติบพี่น้องเนาะ โอ้ สวนเขาจะแบบกว้างๆเลย ได้จักเฮกตาร์น้องได้บ่สองเฮกตาร์ดินตัวนี้ ได้เด้เนาะ คือกว้างได้เด้นี่ครับ ได้เนาะ เสียจักมื้อจังแล้วนะคันเสีย ประมาณ บ่ฮู้ คือเว้าคอยเถอะน้องอ้ายอันอ้ายบ่ยินเว้าแห้งๆหน่อยหนึ่ง
เจ้าเอ้ย
ไปทายคนอื่น บ่ ท่านผู้ชมมื้อนี้เราก็สิลองมาสัมผัสกับวิถีชีวิตพี่น้องของพี่น้องชาวชนเผ่าชนเผ่ายังได้ลืมนะน้อง
พักเรียง
ชนเผ่าตะเลียงเนาะมื้อนี้เบาเล่ก็สิลองมาเสียหญ้าซอยผู้สาวเนาะอยู่ทางบ้านดากเสียงเนาะ แต่ว่าลุยผู้มากก็เมื่อยเนาะพวกน้องก็เมื่อยบ่หยัง
เหนื่อย
เมื่อยเนาะ เมื่อยอีหลีเหรอภาษาบ้านน้องเขาเอิ้นว่าเสียหญ้านี่เนี่ยอะไร
เจรวัต
ฮะ
คือบ่
ลืมภาษาตัวเองบ่
เสียหญ้า เออบ่แม่น
<laughs> อีสังว่าเสียหญ้าอีก
เออน่าซัก เยอะสบาย
เอาไหมมั้ง
เอามา
<laughs> เสียหญ้าก็มี เอาเลยเนาะ
น่าซักคือเพื่อนบ่ได้อ่ะ ซักก็เลย
เนาะซึก
เนาะซัก
เนาะซึก
เนาะซัก
เนาะซึก
เออ
อ๋อ เจ้าอายุจักปีแล้วเนาะ
สาวสาวสาวปี
สาวปี อืม น้องเฮียนอยู่ไส
อืมเสกอง
เฮียนอยู่แขวงเซกอง
แม่น
โอ้เฮียนเฮียนหม้อบ่เลยเฮียนอีสัง
สาชี
เฮียนวิชาชีพเลย โอ้พี่น้องผู้สาวอายุสาวปีเฮียนวิชาชีพเนาะ เฮียนสายใดเนาะ
ตัดหยิบ
ตัดหยิบ
แม่น
อ๋อดีแล้ว หัวใจอ้ายกำลังเป็นบาดแผลหยิบให้หน่อยติ <laughs> หยิบได้บ่ โอ้เสียหน้าไปนำหยอกกันไปนำเนาะมันจักม่วนเนาะ ได้ยังกินข้าวเพลมื้อนี้
เป็นแบบเออ
อ๋อแกงผักมะอึ
แม่น
แซ่บอยู่ดอกกินตามบรรยากาศเนาะ ตามภูตามผาตามดอย น้องบ่ทันมีผู้บ่าวบ่มีแล้วบ่
อืม
ยัง แม่นบ่ยัง
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อทุกคนกินข้าวเด้อนำน้องๆนี่หลังจากเฮาเสียหญ้าแล้วเนาะ เมนูหยังมื้อนี้
เออ
โอ
มาเด้อจีเด้อกินข้าวเด้อ
้นี่พี่น้อง แกง ผักมักอื้อเนาะเพิ่นเก็บ ตามสวนเพิ่นเนี่ยเพิ่นปลูกกับข้าวข้าวเจ้าเนาะ
แม่น
อันนี้ต้มกระหอกเนาะ
แม่น
อ๋ออันนี้เป็นต้ม
ฝนจะตกนะ
นี่เป็นต้มต้มกระหอกพี่น้อง มาเด้อกินนำกันเด้อพี่
เด้อกินข้าวกินนะ
ติดตาแซ่บเนาะ
มาเด้อ
เดี๋ยวให้
ภาษาบ้านน้องคือเอิ้นแซ่บแนวใด
เหยียบ
โอ้คันบ่แซ่บเด้
บ่เหยียบ
เหยียบ
<laughs> บ่เหยียบ
บ่จับบ่เหยียบ
<laughs>
โอ้ เป็นบรรยากาศการกินข้าว
ขาย เดินอันโซเกะกันนะ
เป็นภาพที่หาได้ดูยากพี่น้องหาเบิ่งได้ยากเนาะที่กินข้าวแบบนี้พี่น้องตามชนบท กินเป็นพาร่วมสามัคคีแบบนี้พี่น้อง
กินข้าว
ฝนก็เริ่มตกแล้วเด้อทุกคน
ไปเงียบเนาะ
มามากินนำกันเลย
ฝนจะตกแล้ว
หิวแหละ พี่น้องคือว่าหลังจากที่เฮาได้มาติดตามที่ชีวิตของน้องเนาะพี่น้องเนาะทางอีสานแหละสวนกาแฟก็สิได้กลับเนาะนี่น้องๆก็เก็บหมากหมากอีหยังแน่น้องนี่หมากบวบบ่
อืม
มีหมากบวบหมากอึหมากแตงนะพี่น้องนี่ใส่กระพ้านะสิได้กลับนะพี่น้องนี่เพราะว่ามันค่ำแล้วเนาะ
จุจุ
ไว้พบกันโอกาสหน้าพี่น้องไปจื้อจื้อจื้อเมื่อยบ่มื้อนี้
เหนื่อย
อีสังนี่อีสังอยู่ในอันนี้
ไม่แปลก
ไม่แปลก
แม่น
โอ้น้องเอามาแต่ไสไหมอันนี้
มาแต่ป่า
เอาไปขายบ่หรือว่าเอาไปดังไผ
ทางไทย
โอ้เฮาหาแถวใดนี่แถวป่าแถวใด
นี่ทาง
อืมบ๊ายบาย เอฟ ซี เนี่ยไว้พบกันโอกาสหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายท่านผู้ชม <laughs> เนาะน้องก็เจ๊ไม้แปลกพี่น้องหรือว่าไม้กกต้นสนเนาะต้นสนภาษาทางฝั่งไทยเฮาสิเอิ้นต้นสนเนาะไม้ที่เขาจะไว้แบบว่าดังไผ่เนาะเขาเอิ้นไม้แปลกทางลาวพี่น้องนี่ย่างขึ้นเมื่อพี่น้องทางเก่าแหละทางมากับทีมงานตอนเช้าเนาะพี่ลุยผู้แหละเอาไว้พบกันโอกาสหน้าเด้อน้องอ้ายขอถามหน่อยแม่ว่าพวกน้องเคยย่างแบบนี้ขึ้นคอยอีช่างนี่ก็ธรรมดาบ่
อืม
ในความรู้สึกหรือว่าเมื่อยแหน่หรือว่าบ่ปานใด
ธรรมดา
ธรรมดา
เรื่องเนี่ย
ลึกแน่เนาะ
อืม
อืมมันพวกอ้ายติคือเมื่อยแห้งเลย
คิดแล้วใช่ไหม
หาเมียให้อ้ายเด้อคนหนึ่งอยู่ทางบ้านที่มาเฮ็ดสวนอยู่นี่ได้บ่
หาเองให้น้องหาจังหวะ
มักนะผู้สาวแถวนี้งามเลยดุอีกขยัน ขยันพี่น้อง
แม่เมียเฮ็ดคนเดียว
อืมแปดให้เมียเฮ็ดเนาะ
บ่ไหวแล้วจ้ะ
เมียทำงานผัวก็ต้องนอน
ให้กำลังใจ
บ่ทันฮอดบ่อนจอดรถตอกๆสามพี่น้องประมาณยังอีกหนึ่งกิโลเนาะจังฮอดโอ้ยังไกลหลายยังมามื้อเช้านี่เมื่อยเป็นเมื่อยอ่ะสิย่อซอยนี่โอ้มันถึงย่อผู้สาวบ่ได้เด้ <laughs> คิดว่าผู้สาวนี่เป็นกะพ้าเอาสู้ๆเด้อทางหน้า